เจ็ดวิธีนี้ที่จะช่วยแก้ปัญหาสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่นอนหลับยากค่ะ การนอนหลับยากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ก็ค่อนข้างจะพบได้นะคะ โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสสุดท้ายหรือหนึ่งเดือนสุดท้ายก่อนคลอดเนี่ยจะพบว่านอนหลับยากมากๆค่ะ คุณแม่ลองหาสาเหตุแล้วก็แก้ไขที่สาเหตุนั้น หรือว่าลองใช้วิธีนี้ในการปรับเปลี่ยนการนอนให้ง่ายขึ้นค่ะ วิธีแรกเลยนะคะ ก็คือการสร้างบรรยากาศในการนอนค่ะ อาจจะปรับเปลี่ยนผ้าห่ม ปรับเปลี่ยนที่นอน ปรับเปลี่ยนหมอนลองดูนะคะ อาจจะทำให้เรารู้สึกว่านุ่มขึ้นนอนสบายขึ้นนั่นเองค่ะ สิ่งที่สองนะคะ ก็คือจะต้องมีวินัยในการเข้านอนและตื่นนอนในเวลาเดิมๆทุกวันนะคะ ถ้าเรายังนอนไม่เป็นเวลาเนี่ยก็จะส่งผลทำให้เรานอนหลับยากมากขึ้นค่ะ วิธีที่สามนะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำหรือดื่มพวกเครื่องดื่มของเหลวก่อนเข้านอนสามชั่วโมงค่ะ ถ้าคุณแม่ดื่มก่อนนอนประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงเนี่ยอาจจะทำให้ลุกปัสสาวะบ่อย ยิ่งปัสสาวะบ่อยก็ส่งผลทำให้นอนหลับยากนั่นเองค่ะ วิธีที่สี่นะคะ ลองเปิดเพลงเบาๆนะคะ เพลงที่เราชอบดนตรีเบาๆนะ หรือจะฟังธรรมะก่อนนอนก็ได้สำหรับคุณแม่ที่ชอบธรรมะก็จะช่วยให้เราหลับได้ง่ายขึ้นค่ะ วิธีที่ห้านะคะ ก็คืออ่านหนังสือที่เราชอบก่อนนอน ไม่แนะนำหนังสือตื่นเต้นนะคะ ลี้ลับอันนี้ไม่แนะนำนะคะ อ่านหนังสือเป็นความรู้หนังสือเรื่องการตั้งครรภ์หรือหนังสือที่เราชื่นชอบก่อนนอน ก็จะช่วยให้เรานอนหลับง่ายขึ้น บางคนนะคะ จับหนังสืออ่านแค่ไม่ถึงสิบนาทีก็หลับไปซะแล้วค่ะ วิธีที่หกนะคะ ก็คือการออกกำลังกายนะคะ ระหว่างวันในที่เหมาะสมในช่วงตั้งครรภ์นะคะ หากเราไม่มีโรคประจำตัวสามารถออกกำลังกายเบาๆได้ในช่วงตั้งครรภ์ก็จะเป็นการช่วยให้เรานอนหลับในช่วงกลางคืนเนี่ยค่ะได้ง่ายขึ้น เพราะมีการกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดในร่างกาย มีการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย ทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นหลับง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ และวิธีที่เจ็ดนะคะ ก็คือแนะนำเครื่องดื่มอุ่นๆก่อนนอน อย่าลืมนะคะว่าจะต้องดื่มก่อนนอนอย่างน้อยก็คือสามชั่วโมงขึ้นไปอย่ามาดื่มแล้วนอนนะคะ ไม่งั้นลุกปัสสาวะบ่อยนอนไม่หลับอีก เครื่องดื่มอุ่นๆที่แนะนำก็อาจจะเป็นพวกน้ำขิงหรือน้ำเต้าหู้นะคะ ก่อนนอนก็ได้นะ ช่วยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่านอนหลับสบายขึ้น หรือจะนมจืดอุ่นๆก็ได้นะ สิ่งนี้ก็จะพลอยให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ